เป็นไงครับ ชิมก่อน สวัสดีค่ะ พบกับเรา วาไรตี้ BBFhouse นะคะ วันนี้พบกับช่วงกับข้าวทำง่าย เมนูปลาทอดสามเกลอค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะคะ ไปติดตามกันเลย เดี๋ยวเราจะแนะนำวัตถุดิบในการทำปลาทูทอดวันนี้นะคะ อันอย่างแรกก็คืออันนี้นะคะ หอมแดง เดี๋ยวเราจะซอยหอมแดงนะคะ พริกชี้ฟ้า พริกแดงหรือพริกเขียวก็ได้ แต่ว่าบ้านเรามีพริกแดงค่ะ ต้นหอมซอย มะนาว แล้วก็ปลาทูมันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ไปเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะซอยพริกนะคะ คือถ้าเกิดต้องการแบบรสชาติออกเผ็ดก็จะใส่พริกหลายเม็ดหน่อย แล้วแต่เราชอบความเผ็ดเลยอะค่ะ จำนวนของพริก ขั้นตอนที่2ก็คือซอยหอมแดง อันนี้เราก็จะฝานมะนาวไว้นะคะ ไปค่ะ เราได้วัตถุดิบครบแล้ว นี่นะคะก็คือเราจะทอดปลาทูมันเนี่ยให้มันสุกนะคะ สุกทั้งสองด้านเลย แล้วเราก็จะใส่หอมแดงลงไปนะคะ ก็ผัดคลุกกับน้ำมัน ใส่พริกที่เราซอยไว้ คลุกกับน้ำมันนะคะ ให้มันออกเหลืองนิดนึงอันนี้คือปลาทูมันมันสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ คือถ้าอยากออกหวานก็ใส่น้ำตาลมากหน่อย แล้วก็ตามด้วยเกลือค่ะ โอ้โห แล้วก็คลุกให้น้ำมันเข้ากัน หลังจากนั้นนะคะ เราก็ปิดแก๊สค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไป ตามใจชอบเลยค่ะ อยากเปรี้ยวก็ใส่มากหน่อย รสชาติมันก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราตักใส่จานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็โรยต้นหอมลงไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ ว่าปลาทอดสามเกลอ ปลาทูทอดสามเกลอรสชาติเป็นยังไง ให้แม่ไบร์ทตัก ให้แม่ตักให้ไบร์ทชิมน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวแม่จะตักปลาให้
ลงตรงไหนเป็นน้ำสีข้าวกับสีน้ำมันดู ยังไง
โอ้ปลาทูตัวใหญ่มากโอ้ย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 
โอ้
เป็นไงครับ ชิมก่อน รสชาติ อุ๊ย กระเด็น ไม่เป็นไร เราก็จะตักอันนี้มาด้วย เราก็ชิม นี่นะคะ เนื้อเน้นๆเลย ชิม
อืม
เป็นไง อร่อยไหมครับ
อร่อยครับปลาทูล้วนๆเลย
นี่นะคะ กับข้าวทำง่ายของเราวันนี้ก็คือ หาวัตถุดิบไม่ยากเลย มันเป็นวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในบ้านนะคะ เราก็ไปหาซื้อปลาทูมัน ลองไปทำดูนะคะ
โคตรอร่อยเลย
เผื่อแบบ คิดกับข้าวไม่ออก ก็เอาเมนูนี้ไปลองทานได้ค่ะ วันนี้เราขอตัว ไปทาน ปลาทูสามเกลอ ปลาทูทอดสามเกลอก่อนนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน พบกับเราในคลิปถัดไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่อง Variety BBF House ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย